วัสดีเจ้า คาวตอง บิ้วตี้บล๊อกเกอร์นะเจ้า วันนี้จะมาสาธิตการแต่งหน้าแบบจั่งซอเป็นจะได เฮาไปฮู้จักจั่งซอกันก่อนเลยเจ้า
จ้างซอก็คือ ศิลปินล้านนาที่ขับกล่อมบทเพลง บ่ว่าจะเป็นจ๊อย ซอ หรือค่าว ไปประกอบพร้อมกับดนตรี หื้อเข้าจังหวะ ส่วนใหญ่จะนิยมในงานปอย จ๊อยซอในงานขึ้นบ้านใหม่ งานปอยหลวง หรืองานแต่งงานแล้วแต่โอกาสเจ้า
เจ้า ฮู้แล้วเนาะเจ้าว่าจั่งซอคือมันหยัง ก็คือศิลปินล้านนานั่นเอง วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นตามสไตล์ศิลปินล้านนาเจ้า กับน้องคาวตองคนนี้ ก่อนอื่นขอเตรียมหน้า เตรียมทรงผม เตรียมชุดพร้อมแล้วเจ้า เชิญเลยค่ะ สเต็ปแรก การแต่งหน้าของจั่งซอ จะต้องรองพื้นให้ขาวที่สุด ขาวเต่าที่จะขาวได้ในชีวิต ข้าเจ้าก็จะต้องลงพื้น สเต็ปแรกคือแป้งนะคะ เวลาทาเราก็จะทาไปทั่วใบหน้าของเฮา หลังจากที่เฮาลงพื้นผิวหน้าคือขาวพุดพองดังยองใย วัตถุดิบหลักของการทาหน้าคือขาวบริสุทธิ์พุดพอง คนเหนือเปิ้นเชื่อว่าการทาหน้าให้ขาวบริสุทธิ์พุดพองเหมือนยองใย เหมือนจันทร์เดือนเพ็ญ ก็คือพระจันทร์เดือนเต็มนั่นเองเจ้า วัตถุดิบที่เอามาทาหน้าของเฮาก็คือปูนใส หรือดินสอพอง ถ้าบ่มีไปลักปูนขาวของแม่อุ้ยมาทาหน้าเจ้า เมื่อหน้าเฮาขาวพุดพองยังยองใยยังจันเดือนเพ็ญแล้ว คนเหนือก็เชื่อว่าการที่แม่ยิงจะงาม งามด้วยใจใช้ใบหน้าจะอยู่ที่กิ้ว กิ้วคือมงกุฎของใบหน้า เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ของเขาก็คือ ดินสอเขียนกิ้ว สองก็คือถ้วยกาไก่ สามคือการเอาถ้วยมาขวบตรงคิ้ว แล้วจากนั้นเขาก็ละเลงการเขียนคิ้วให้โก้งที่สุดเท่าที่จะโก้งได้ แม่ยิงงามของล้านนาก็คือการมีคิ้วโก่งดังโกงดีดฝ้าย คิ้วโก่งดังโกงดีดฝ้าย โก้งได้คือโก้งที่สุด โก้งไปสามร้อยโก้ง โก้งไปยังโก้งเจียงเขียน โก้งคือโก้งที่สุด ไหนจะสุดได้ นี่คือเสน่ห์ของแม่ยิงล้านนาก็คือกิ้วโกงดังโกงดีดฝ้ายนะเจ้า หลังจากที่กิ้วเฮาพร้อมแล้ว กิ้วโกงดังโก้งเจียงเขียนละ ต่อไปเฮาจะมาแต่งหน้าปัชแก้มด้วยบัชออน ภาษาเมืองเขาเรียกว่าลูด นี่คือรูด ก็คือสีไออย่างก็ได้ที่มันสีแดง ทาไปตีใบหน้าแล้วมันเกิดความเป็นสีแดงบนใบหน้า หลังจากที่กิ้วงามแล้ว ใบหน้าสีแดงออดฮอตแล้ว ต่อไปเขาจะมาทาลิปกันนะเจ้า ลิปตีใจก็คือลิปยี่ห้อสปริงซองเจ้า เป็นยี่ห้อยอดฮิตของสาวล้านนาในยุคนั้น หลังจากที่ทาลิปให้แดงแล้ว สังเกตก่อเจ้า ลิปจะสีแดง แดงอย่างสาวกิ๋นลู่มา งามขนาด ต๋อนนี้ข้าเจ้าก็พร้อมแล้วนะเจ้า ตี้จะไปเป๋นจ้างซอบ้านเหนือ วันนี้เปิ้นมีงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เจ้า เปิ้นเจิญข้าเจ้าไปเจ้า ก๋านแต่งตั๋วแบบน้องคาวตอง บิ้วตี้บล็อกเกอร์ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะเจ้า